ดีค่ะ สาวบ้านหันกับพ่อกำนันค่ะ พี่อิงเฮ็ดกับข้าวแล้วเนาะแล้วพี่อิงก็ สิมากินก่อนพ่อกำนันเพราะว่าของเพิ่นยังบ่แล้วเพิ่นอันกินพาย อันที่เพิ่นเฮ็ดไว้แล้วมื้อนี้บ่กินข้าวนำกัน <laughs> บ่ได้เครียดให้กันแต่บ่กินข้าวนำกัน <laughs> มื้อนี้กินคนละอย่างคือเก่าพี่อิงมีกุ้ง จากเมื่อวานล่ะที่ พ่อกำนันเพิ่นว่าเพิ่นบ่กินมื้อนี้เพิ่นบ่กินกุ้งพี่อิงก็เลยเอามาเฮ็ด กุ้ง บ่แม่นกุ้งกะเพรากุ้งโหระพาค่ะ กุ้งผัดโหระพากุ้งโหระพาเพราะว่าบ่มีกะเพราก็เลยเครื่องต่างๆก็คือผัดกะเพราคล้ายๆเป็นผัดกะเพราล่ะแต่ว่า พี่อิงบ่มีกะเพราก็เลยใส่โหระพาแทนแล้วก็ได้ ผักกาดแก้ว ผัดน้ำมันหอยเป็นผักมื้อเนี้ย แล้วก็มีอัน น้ำปลาพริกคุณเด อยากกินแบบนี้วันเถอะ อัน เตรียมของเตรียมหยังให้พ่อกำนันแล้วเพิ่นก็อันเฮ็ดของเพิ่นเอง รสชาติจั่งซี้เลยพี่น้อง พี่อิงบ่ได้ผัดใส่อีหยังหลายเด้อจ้ะ อันผัดแบบโบราณโบราณมีบักนาวจักหน่อยครับ มีบักนาวใส่อันนี้จักหน่อยครับ พี่อิงผัดแบบโบราณโบราณเลย แบบว่า มีเครื่องปรุงบ่กี่อย่าง พี่อิงใส่อัน แค่น้ำปลา ก็ตำกระเทียมกับพริกเนาะ ตำกระเทียมกับพริก แล้วก็ เอามาผัด เครื่องปรุงก็มี น้ำปลาผงชูรสแล้วก็เติมน้ำตาลน้อยนึงแค่นั้นล่ะค่ะแซ่บแบบสูตรแบบโบราณโบราณแต่ก่อนที่เขาผัด อันกะเพราน่ะ เดี๋ยวนี้ เวลาไปกินกะเพราอยู่ร้านขายอัน ข้าวอาหารตามสั่งเนาะ เพิ่นก็สิใส่อัน ในผัดกะเพราน่ะพี่น้องเคยบ่ ในผัดกะเพราน่ะ ก็สิมีทั้ง อัน หน่อไม้แหน่ ถั่วฝักยาวแหน่น้ำจั่งซี้นะ น้ำ แต่ถ้าพี่อิงน่ะถ้าพี่อิง ไปกินอยู่ร้านใดพี่อิงสิสั่งบอกว่าผัดแบบว่าเอาแต่พริกกับกระเทียมเด้อบ่ใส่หน่อไม้บ่ใส่นั่นแล้วก็ใส่กะเพราเลย แล้วก็ขอแค่ว่า อันผงชูรสน้ำปลาน้ำตาลน้อยนึงซะเฮาอยากกินแบบว่าเป็นผัดกะเพราแท้ๆนะ บางร้านเพิ่นก็น้ำมันหอยแหน่ขนอแหน่ ใส่เข้าไปจั่งซี้นะ
Ah, where's the gravy?
มันเลยเป็นรสชาติบ่คือผัดกะเพราซั้นเด้พี่อิงว่านะ แต่มื้อนี้ ได้รสชาติที่เจ้าของอยากกิน
What's it doing with my gravy?
กุ้งก็ ผัดหมดเลย เพราะว่าเอาออกมาจากช่องแข็งแล้วเนาะ มันคันบ่กินมันก็สิ เสีย เพราะว่ามันเอาคืนเข้าไปในแช่ในช่องแข็งอีกบ่ได้
No, that's not it.
ก็เป็นอันว่า เมื่อวานนี้ พี่อิงก็กินกุ้งคนเดียวมื้อนี้พี่อิงก็กินกุ้งคนเดียวอีกเพราะกำนันเพิ่นบ่ กินนำ
I can't believe she's thrown it away.
เพราะว่า พ่อกำนันน่ะ เพิ่นบ่ค่อยกิน เพิ่นบ่ค่อยมักกินอาหารทะเลปานใดค่ะบ่คือพี่พี่เป็นคนมักกิน อาหารทะเล
I can't find this gravy.
Gravy in the fridge, a freezer down there, that one, yeah, the broken one. You see, I could not take it out.
Well, that's... Yes, I can see what's happened here.
You can see?
Yes, it's okay, I know.
Yeah.
I know that problem. I know the problem.
Yeah. ตู้เย็นก็แข็งแข็งเวลานั้นก็ อัน มันเลื่อนออกยาก พี่หญิงว่าสิเอาออกมาเตรียมให้เพิ่นแล้วมันเลื่อนออกยากก็เลย ให้เพิ่นมาเอาออกเอง
Shit. Bollocks.
Daddy.
All right, don't worry, I know what's the problems.
Daddy, can you use some, what is it, a gravy, that one, forget this.
Yes, I will do.
Okay.
That's...
อันอารมณ์ร้อนค่ะเพิ่นจวดนะแต่แป๊บเดียว เพิ่นก็เซา เนี่ยถ้าเฮารู้ เฮาก็อยู่นำกันได้เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นว่าเพิ่นบ่ให้เฮ็ดให้เพิ่นมื้อนี้ มื้อนี้เพิ่นสิเฮ็ดกินเองว่าซั่นเตรียมเอาออกมาให้เพิ่นแล้วเพิ่นสิเฮ็ดเองซั่น พี่หญิงก็เลยปล่อยให้เพิ่นเฮ็ด โอ้ย แซ่บ เผ็ดอยู่ค่ะแต่บ่เผ็ดหลายมื้อนี้พี่อิงบ่เฮ็ดเผ็ดหลาย เป็นผัดโหระพาบ่แม่นผัดกะเพรา <laughs> มันบ่มีใบกะเพราเด้เนาะ
Holy cow,
ปลูกก็ยังบ่ขึ้นหรอกค่ะ ตอนนี้ก็ได้
Cow.
พี่หญิงปลูกผักกาดอีหยังหนอผักกาดอันกวางตุ้งนะ เกิดเพราะซ้ำนี่แหละ <laughs> อันปลูกใหม่นะคะ เกิดเพราะซ้ำนี่แหละ แต่ว่าบ่ปลูกเที่ยละหลายปลูกเที่ยละหน่อยเพราะว่ากินบ่ทัน มันสิแก่ถิ่ม กับปลูกอันจนกว่ามันสิหมดหนาวหมดร้อนนี่แหละก็ปลูกไปเรื่อยซ้ำพอกิน พอหมดก็ปลูกเพิ่มขึ้นมาเรื่อยเที่ยละหน่อยเที่ยละหน่อยอะค่ะ เพราะว่าเพื่อนๆแต่ละคนเขาก็ปลูกของเขา ก็ แต่ว่าพี่หญิงบ่ได้ปลูกอันโคจงโคเจ็ดอันไหนซี่บ่ได้ปลูกค่ะบ่มีพื้นที่หลายปานนั้น อัน พื้นที่ที่สิปลูกก็มีแค่เอาปลูกผัก กินก็แล้วกันปลูกผักบางอย่างกินพอแล้วก็เอาใส่กระถางปลูกใส่กระถางเอา เพราะว่าบ่อยากรื้อต้นไม้ที่ปลูกไว้แล้ว พวกต้นไม้ต้นใหญ่ๆปลูกอันไว้แล้วนะออก คันสิเอาเป็นเฮ็ดหม้องปลูกผักก็ต้องรื้อเอาต้นไม้ออกพี่หญิงเสียดายต้นไม้ ที่ดูสิ This This wait มื้อนี้หนาวหนาวออกไปข้างนอกบ่ได้ค่ะมื้อนี้พี่อิงบ่ออกจากนอกบ้านเด้พี่อิงหนาว พอลมพัดมาน่ะมันเป็นลมหนาวมื้อเนี่ย ก็เลย บ่ได้สุนคิงข่อยดอกซั่นดอก อยู่ในบ้านหมดมื้อมื้อนี้ เฮ็ดงานอยู่ในบ้าน แล้วก็เอาอันต้นไม้ต้นกล้วยไม้มาให้น้ำ ให้ปุ๋ย แล้วก็เฮ็ด อันวิดีโอตอบ คำถามพี่น้องเพิ่นที่เพิ่นถามมานั่นล่ะ วันนี้พี่อิงเฮ็ดคลิปวิดีโอลงไปนำ อันเป็นคลิปวิดีโอดูแลกล้วยไม้นะค่ะเนาะ อัน ก็เข้าไปติดตามชมเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวพี่อิงก็สิกินข้าวกินน้ำแล้วพี่อิงก็สิ อัพคลิปลงให้ รับรองว่า ง่ายมาก สำหรับคนบ่มีเวลาน่ะ อันนี้โฆษณาไว้ก่อนเด้อจ้ะเด้อ เพราะว่า พี่อิงสิเฮ็ดคลิป ที่สิ อันให้คน ได้เฮ็ดตามนะคะ ถ้าสิเฮ็ดคลิปที่สิให้คนที่ได้แชร์ให้เพื่อนได้เฮ็ดตาม พี่อิงจะต้องทดลองก่อน ทดลองได้ผลแล้ว พี่อิงก็จังสิแชร์ออกไปคันมันบ่ได้ผล พี่อิงก็สิบ่แชร์ เพราะว่า เป็นหยังพี่อิงจังทดลองก่อนก็คือว่า อันเฮาสิได้รู้ปัญหา เวลานั้นมีอัน แฟนคลับเพิ่น หรืออันคนที่เพิ่นเข้ามาชมที่ยังบ่ได้กดเป็นSubscribe จังซี้เพิ่นผ่านเข้ามาชม เพิ่นกดเข้ามาชมเนี่ย บางทีเพิ่นตอบเพิ่นถามพี่อิงว่ามาเป็นคำถามพี่อิงก็สิได้รู้ว่า อันปัญหามันคืออีหยังพี่อิงก็สิได้ตอบให้ถูกต้องว่าเพราะว่าพี่อิงทำจริง พี่อิงก็เลย ต้อง เฮ็ดเบิ่งเป็นตัวอย่างก่อนแล้วก็ค่อยแชร์ออกไปสำหรับตัวพี่อิงเนาะเพราะว่า เฮาอยากแชร์อีหยังเฮาอยากแชร์ที่ความเป็นจริงออกไปบ่แม่นว่าโอ้ยเฮ็ดอันนั้นเฮ็ดอันนี้แล้วได้ผลแบบนี้มันบ่แม่นคือพี่อิงต้องทดลองเองก่อนจ้ะถ้าพี่อิงสิเฮ็ด แชร์ออกไปเพื่อที่จะให้เพื่อนๆได้เอาไปเฮ็ดตามตัวอย่างน่ะ คืออันนั้นคือเป็นของที่พี่เฮ็ด เองแล้วว่าเถาะได้ผลแล้ว พี่อิงก็สิได้เอามาตอบถูกต้อง เวลาอันทุกๆท่านถามเข้ามานะคะว่ามีปัญหาจั่งซี้ อันก็เลยสิเป็นอันใดที่ว่าพี่อิงต้องทดลองก่อน แม้กระทั่งสูตรอาหารที่พี่อิงอีแชร์ออกไป แต่ละสูตรแต่ละว่าแต่ละอย่างที่พี่อิงเฮ็ดออกไป พี่อิงก็ทดลองเฮ็ด เฮ็ดแล้วว่ามันกินแซ่บพี่อิงจั่งสิเอา แชร์ออกไปให้ทุกท่านได้เห็น ว่านั่นเถาะ ว่าเป็นสูตรจั่งซี้นะ เพราะว่าตัวเฮาอะ เฮาเฮ็ดอีหยังเฮาเฮ็ดจริงอยู่แล้วจั่งซี้นะตัวพี่อิงอะเฮ็ดอีหยังเฮ็ดจริงต้องแบบว่า ได้ผลจริงออกมาแล้วจั่งสิกล้าบอกต่อคนอื่น เพราะว่าพี่อิงเป็นนักธุรกิจแอมเวย์เนาะเราเสร็จแล้ว คือแอมเวย์เนี่ย ถ้าสมมุติว่าเฮาบ่ทดลองใช้เฮาก็บ่กล้าไปบอกคนอื่นต่อจั่งซี้ค่ะเพราะพี่อิงสิเฮ็ดอีหยังถ้าพี่อิงบ่ได้เฮ็ดอีหลีพี่อิงสิบ่กล้าเอามาออกให้ทุกๆท่าน ได้เห็นว่าคลิปนั้น อันได้เฮ็ดตามพี่อิงสิเป็นคนแบบนี้ คือว่า เขาถือจรรยาบรรณ <laughs> ในกฎจรรยาบรรณหนึ่งของแอมเวย์ <laughs> ต้องใช้แล้วบอกต่อ ถ้าบ่ได้ใช้ สิบ่รู้จั่งซี้นะ แซ่บอีกแล้วค่ะ มื้อเช้านี่ออกกำลังกาย บ่ได้เฮ็ดอัน บ่ได้เล่นโยคะมื้อเช้าเนี่ยแต่ว่าพี่อิงเฮ็ดสควอต โอ้ได้เหงื่อหลายคือกันค่ะ ค่อยๆเฮ็ด ตามอายุ เห็นเขาเห็นคนเขาอายุเท่าๆกันเนาะ แล้วบัดนี้เขาก็หุ่นดีเพอร์เฟกต์จั่งซี้นะเราก็เอาก่อนนะ <laughs> ตั้งเป้าให้เจ้าของก่อน แซ่บแซ่บแซ่บอีกแล้ว พี่อิงไม่ได้ตั้งเป้าว่าพี่อิง สิลดน้ำหนักเด้อค่ะพี่อิงออกกำลังกายเพื่อให้ ร่างกายมันกระชับให้แขนให้ขามันกระชับ บ่เป็นไขมันแต่ว่าบ่ได้ตั้งเป้าว่าเจ้าของอี
Bang, bang.
ลดน้ำหนัก เพราะว่า ก็พอใจในน้ำหนักที่เจ้าของมีอยู่แล้วแต่อยากให้มันแค่กระชับซื่อๆได้ออกกำลังกายเพิ่ม
I reckon that needs more.
ผัดผักกาดแก้วน้ำมันหอย ใส่แต่น้ำมันหอยซื่อๆนี่แหละผักกาดแก้วกระทะห่อนๆลงไปแล้วก็น้ำมันหอย อย่างเดียว แซ่บ คือเก่า มื้อนี้กินเกลี้ยง เพราะว่า <laughs> บ่เผ็ดหลาย บ่เผ็ดหลายก็สู้บ่ได้ ปกติคุณจวดแล้วยังบ่ทันได้กินข้าวได้ตอนนี้ มื้อนี้เราคือกินเร็วบุ หืม บ้านพี่อิงบ่เคยมีปัญหาเรื่อง timing การกินอาหารแบบว่าผู้ใดหิวก็เฮ็ดก็หากินจั่งซี้นะ บางเที่ยบ่กินบ่ได้กินพร้อมกัน บางเที่ยก็มานั่งกินพร้อมกัน แต่อาหารคนละอย่าง คันมื้อใดคุณจวดเลาเฮ็ด เราก็ต้องมานั่งกินกับเลาพร้อมเลาจั่งซี้นะ คันมื้อใดพี่เฮ็ด พี่ยังบ่ทันได้อยากกิน หรือพี่อยากกินก่อน แล้วก็เฮ็ดให้เลาเที่ยหลังก็ได้จั่งซี้ คือบ่ได้มีปัญหาว่าเป็นหยังบ่นั่งกินข้าวนำกันจั่งซี้นะ บ่ได้มีปัญหาตรงนั้นว่าซั่นเถาะ ผู้ใดหิวก็กิน ขี้คร้านรอ แต่ว่าเฮ็ดให้บ่เฮ็ดให้ เฮ็ดให้กิน บางมื้อเลาก็ เมนูของเลา เลาอยากเฮ็ดอาหาร อันฝรั่งเลาก็เฮ็ด แล้วเลาก็ ถามพี่ว่าสิกินนำบ่ คันบางมื้อพี่ก็บ่กินจั่งซี้นะ เพราะว่า บ่แม่นเราบ่มักดอก กินได้เบิดพี่น่ะบ่มีนั่น กินได้เบิดทุกชาติ แต่ว่า คันกินบ่อยๆหลายเราก็รู้สึกว่ามันเราก็อยากกินอาหารไทยจั่งซี้นะ แล้วก็อาหารไทยก็ บ่ยุ่งยากสำหรับพี่ ว่าซั่นเถาะ การเฮ็ดอาหารไทยเนี่ย หลับตาเฮ็ดเลย ฟักมาจั่งใดก็เฮ็ดได้เบิด ถ้าเป็นอาหารไทยสำหรับพี่นะ แต่ถ้าเป็นอาหารอีสานบางอย่าง เป็นอาหารอีสานบางอย่าง พี่เฮ็ดบ่ได้ แต่ถ้าเป็นอาหารไทย ภาคกลางซี้นะคะ ต้มแกงผัดทอดได้ซี้เฮ็ดได้เบิด ว่าแต่ นั่นมา กินเกลี้ยงจานตับ บ่เหลือเลย วันนี้อ่ะ น้องต้องกินอาหารน้อง น้องต้องกินอาหารน้อง เว้าไทยนำเขาเพราะว่าลูกพี่เองเพิ่นเว้าไทย วันนี้ ก็ต้องเว้าไทยนำหมา เพราะว่าเขาฟังภาษาไทยได้ คันเว้าอีสาน ภาษาอีสานภาษาพี่อิงเว้านะ ก็บ่ค่อยรู้เรื่อง เพราะว่าบ่ได้เว้านำเขาแต่น้อยๆก็เลยต้องเว้าไทยนำหมา เป็นหยังอันเพิ่นมีคนถามพี่อิงว่าเป็นหยังจังเว้าไทยนำหมาจั่งซี้นะ <laughs> เพราะว่า บอกเขาฟัง อันภาษาไทยกับภาษาอังกฤษรู้เรื่อง ทีนี้บ่รู้เรื่องละทีนี้บ่ได้ยินละ <laughs> ผักกาดแก้วนี่มันแซ่บอีหลีเด้เนาะ คันบ่ผัดน้ำมันหอยกับผัดน้ำปลา คือ แบบที่ว่ากะหล่ำเขามาผัดน้ำปลาเนาะ บางครั้งพี่ก็เอาผัดน้ำปลา บางครั้ง ก็ผัดน้ำมันหอยมีสองอย่างผักกาดแก้วถ้าเอาผัดนะมันแซ่บ คันบ่ว่าเอาผัดแบบเป็นผักรวมนะ มันก็บ่ได้คือกันนะคะ You okay, Daddy?
Yeah.
Everything on time.
Hmm?
Everything on time.
Yeah.
Okay, good. อารมณ์ดีแล้ว บ่แม่นคนหัวล้านแต่ว่าเป็นคนขี้น้อยใจเป็นคนขี้ใจร้อน แต่แป๊บเดียวบ่พอวินาทีก็เซาขอให้ได้ปากได้เว้า คันเฮารู้ใจแล้วก็แล้วบ่ใส่ใจเอาพี่น้อง ผู้หญิงบ่ใส่ใจเอา สำหรับมันก็อยู่นำกันได้โดน แบบ ชมฝีมือเจ้าของเด้ เกลี้ยงตับเลยนี่เลย ปลา
Are you still videoing?
Yeah, they finish.
You finished?
Nearly there.
Mm.
แบบต้องกินนมแก้เผ็ดไปพร้อม เพราะว่าคันพี่เองกินเผ็ดหลาย มันสิแบบว่าท้องมันร้อน มันคือไหม้ขึ้นมาอยู่เพียไหม้ขึ้นมาเพียมันถ้า กินเผ็ดๆ
Not for you, Molly, Tilly.
หลายนะ
No, this is Daddy's food.
พี่อิงก็เลยต้องกินนมเข้าไปพร้อม ถ้าสมมติว่าเรากินอีหยังเผ็ดๆอะค่ะ อาจจะกินก้อนหรือกินตามเข้าไปก็ซอยแก้ได้ค่ะ อันนี้ ว่าพวกพี่ๆที่อยู่ทั้งนี้ล่ะค่ะ เพิ่นก็บอก แต่ก่อนมาแล้ว แต่ก่อนน่ะพี่อิงก็กินเผ็ดบ่ได้หลายเนาะ อันมาอยู่ใหม่ๆ พี่อิงใส่ส้มตำนี่ใส่ 2-3 เม็ดเท่านั้นเด้ บัดนี้มาอยู่ใกล้พี่วีเพิ่นพากินเผ็ด ก็เลยกินเผ็ดได้แน่น้อยๆ <laughs> ได้ขึ้นเติบ แต่ก่อนเนี่ยบ่กินเลยล่ะ บางคนเพิ่นว่าบ่กินเผ็ดบ่แซ่บว่าซั่นมันบ่ว่าบ่โล่งแต่ว่าคันกินเผ็ดหลายมันก็แสบไส้แสบท้องเฮาเนาะพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้กินข้าวนำกันค่ะแซ่บนำกันอีกละ <laughs> พี่อิงก็ได้ <laughs> คิดฮอดทุกๆคนเด้อค่ะเด้อฝากความรักความคิดถึงไปให้ทุกๆคนมื้อนี้บ่ได้เห็นหน้ามอลลี่กับทิลี <laughs> กับแม่ <laughs> เพราะว่ามื้อนี้นั่งอยู่ข้างในมันหนาวพี่อิงก็เลยบ่ได้ออกไปนั่งข้างนอกค่ะมื้อนี้บ่ออกไปข้างนอกเลยหนาวหลาย <laughs> นี่ก็บ่ได้เห็นทิลีกับมอลลี่เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเป็นคลิปหน้าแล้วกัน เพราะว่าอันฝากไว้สำหรับทุกท่านเนาะค่ะเนาะสำหรับมื้อนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ เออ แม่รู้แล้ว เดี๋ยวแม่เอาให้กิน เดี๋ยวแม่เอาให้กิน <laughs> เดี๋ยวแม่เอาให้กิน เดี๋ยวแม่เอาให้กิน <laughs> ชิลี มอลลีโอเค โอเค โอเคนะลูกสาวหลาเพิ่นโอเค โอเค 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 daddy.